สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ไลฟ์สดครั้งที่ห้านะคะดูซิว่าทำอะไรกันตอนเช้าสวัสดีค่ะ อสวัสดีค่ะสวัสดีจอนเช้าของวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสวัสดีผู้ชมค่ะเข้ามาชมแล้วกดไลค์กดไลค์ให้ได้นะคะ

แม่ร้รงมืออยู่นะคะสว<ๆ>ัส <laughs> ดีค่ะ <c oughs> เจบแล้ว <c oughs> ตามแม่ก่อนเดินไปไหนนะ,นะยิงโทรศัพท์มาเปิดดู อ้าวไปน,ว oh yeah. นิ่งเงียวโอหนเนี่ยสองคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าจ้า <c oughs> สอ แม่ไม่ได้สองหน้าดูหลังแม่ก่อนนะคะหน้าใ้กินกาแฟหรือยังคะกาแฟยเย,ย็เยเยนกาแฟเย็เยเยน,น,นยเหรอกาแฟเย็เยเยนเหรอ จงใส่ในนี้จงแล้วจ้าจะเป็นแล้ว <c oughs> จ่าที่ต <c oughs> ั้งนเย็นย็น <c oughs> เดี๋ยวลูกจะตุนไข่ให้พ่อจ้า ทุนเอาไปวางไว้ไหมก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะเดี๋ยวจะตุ๋นไข่ให้พ่อกับแม่นะจ๊ะนี่ค่ะเตรียมไข่ไว้แล้วเอ้ยมองไม่เห็นไข่อยู่ในนี้นี่ค่ะตุ๋นไข่ค่ะ่ค่ะ นี่จ้าถึงไข่จ้ายืดยืดสองไข่เลยไข่จิ้มไข่พ่อออกมาแล้วสวัสดีค่ะ พ่อออกมาแล้วจ้าเอ่ขอขาของน้ำออกมาแล้วเอาลากออกมาลากออกมาดูเขาปกเสื้อขึ้นเด้ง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 เด้้งเด้งหนหนหน้ามาก่อนหันหน้ามาที้ก่อน อันหน้าเราๆมานี่ก่อนหันหน้าพ่อมานี่ก่อนเออรอในนี้ยิ้หวานอะตอนเช้ารอจังอ่าชืุดแบบนี้โอ้โหล้๊ลุ้ลุ้ลุ้ลุ่ชุดแบบนี้นเจจออยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วเอ้ยเก่งจังเลย ว่าจะเช้าเนี่ยล้อจังย์แกแกฮะแม่ยายอ่ะจ้ะยายยิ้มสวยพ่อบอกยายยิ้มสวยไปไหนไปไหนไปเอาเก็มกันได้มาเย็บเสื้ออ๋อยายไม่ยายไม่ต้องใส่พัน แม่เขาจะเอาเข็มกับด้ไยเย็บเสื้อเ็กับระเป๋าเสื้ออ่อจ้ะใช่ใช่สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ <c oughs> เอจีหลังเีว้ววันนี้วันทนี่สามนนนนมิถุนายนัน,นำนววิชาา อะไรนะวันวิสาขบูชาวันวิสาขบูชาเดนเจจ้ะปีเพาพี่จิมไงจิมเกิดเนี่ยสิบแปดมิถุสิบแปดมิถุอะไรวันเกิดพีจิมวันที่สิบนี่ยสิบแปดมิถุนายนือเดือนนี้เดือนเจีเพาจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายปิดแล้ว